ทค่ะ
มีไหมคะ
400,000รับไหม
มีไหม
400,000
หรือมีราคาเสนอได้ 400,000
400,000 400,000
400,000
400,000
เอเวอเรสต์
400,000รับไหม
Titanium Plus
รับไหมคะ
มาเลยค่ะ
400,000 บาท
400,000
35เสนอมาค่ะ คุณลูกค้าเอางี้แล้วกันไป370,000 บาทขออีก20,000มาเลย
มาเลยค่ะ 370 ออนไลน์รับได้เปิดเลยนะคะอีก20,000มาเลยค่ะ รับได้กดเลยไม่ต้องรอ
คุณลูกค้า 37มาเลยกดเลยยกเลยมา370,000
มาเลยค่ะ
กดเลยยกเลย37กดเลยยกเลย
เปิดเลยนับเลยค่ะ
คุณลูกค้าจาก 400,000เหลือ37สุดๆแล้วค่ะวันนี้ราคานี้
ใช่แล้วค่ะ
ไม่มีแวตด้วยนะคุณลูกค้าจ๋า
เรียนเชิญได้
370,000ไม่รับ1,100นะ
1,100
370,000ไม่รับ1,200 35ไม่ถึงจริงๆคุณลูกค้า36อ่ะมากดก่อนก็ได้มา36แต่ไม่รับปากนะลองกดมาก่อน
1,200 ค่ะ สอบถามให้
360,000
มาเลยค่ะ
กดก่อน
ราคานี้สอบถามให้นะ
360,000 บาท
มาเลยค่ะออนไลน์ เปิดเลยค่ะ 360 ออนไลน์
362,000ราคาตอนนี้แข่งกันราคาต่อได้ซึ่งต่อไปต่อกดต่อราคาได้เลยแข่งกันราคาต่อได้ค่ะราคานี้ขายแล้วนะ362,000 362,000นับ1 362,000 2,000 4,000 ราคาตอนนี้ค่ะมี
มี wristband ไหมคะ
wristband ไหมคะโชว์ wristband หน่อย
ยืนยันหน่อยค่ะ
36466ราคาออนไลน์แล้วค่ะ366,000ราคาออนไลน์โชว์ wristband หน่อยนะขอบคุณค่ะ36870ราคาออนไลน์ค่ะ370,000ราคาออนไลน์นะ370,000ออนไลน์ค่ะ370,000 370,000นับ1 372,000ราคาออนไลน์นะ372,000
น้ำหนึ่ง
372,000นับ1 6,000ราคาออนไลน์376,000นับ1 376,000 8,000ราคา80,000ออนไลน์380,000
น้ำหนึ่ง น้ำหนึ่ง
380,000นับ1
น้ำหนึ่ง
380,000นับ2 380,000บาทออนไลน์ค่ะ30106ซึ่งต่อยกมาอีกทีได้เลย 382,000 382,000นับ1
สอง อะไร
4,000 ราคาออนไลน์384,000นับ1 386,000 386,000นับ1
น้ำหนึ่ง อะไร
8,000 ราคาออนไลน์388ค่ะ388,000นับ1
น้ำหนึ่ง น้ำหนึ่ง
388,000นับ2 380,000บาทออนไลน์90,000
สอง
390,000 392,000 392,000นับ1 392,000นับ2 394,000 394,000นับ1 394,000นับ2 396,000 396,000 8,000 ราคาออนไลน์398,000
น้ำหนึ่ง สอง อะไร น้ำหนึ่ง สอง อะไรค่ะ น้ำ
398,000นับ1 398,000นับ2
หนึ่ง สอง
398,000บาทออนไลน์30106 390,000 400,000 บาทนับ1
ออนไลน์
404,000 404,000 404,000นับ1 404,000นับ2
น้ำหนึ่งสอง
410,000บาทลูกค้าออนไลน์30106นะคะ410,000บาทนับ
เปลี่ยน
6,000 8,000ราคาหน้าลาน408,000 408,000 408,000หน้าลานอะไรจากกดมาอีกที408,000 10,000 ออนไลน์410,000
ออนไลน์
410,000นับ1
น้ำหนึ่ง
410,000นับ2 410,000บาทออนไลน์30106 412,000 412,000นับ1 414,000 414,000นับ1 414,000 6,000 416,000นับ1 416,000นับ2 416,000บาทออนไลน์30106
สอง เปลี่ยน น้ำหนึ่ง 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 สอง
416,000บาท
เปลี่ยน
8,000 20,000 420,000ราคาหน้าลาน420,000นับ1
น้ำหนึ่ง
422,000ราคาออนไลน์422,000นับ1 422,000นับ2 422,000บาทออนไลน์30192
น้ำหนึ่ง สอง
422,000บาทนับ
เปลี่ยนค่ะ
4,000 444,000 424,000 424,000นับ1 424,000นับ2 426,000ราคาออนไลน์8,000 ราคาหน้าลาน428
น้ำหนึ่ง สอง เปลี่ยน
428,000นับ1 428,000นับ2 428,000บาทลูกค้าหน้าลาน428,000บาทนับ3ขายค่ะ
น้ำหนึ่ง สอง 428,000 บาทนั่นลาได้ไปใช้ wristband ป้ายหมายเลข สักครู่เดียว 1521 1521 ประมูลไป 428,000 บาท ยินดีกับหน้าลานด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ